แบบสิงคโปร์เขาเนี่ยนุ่มใสดีดีทุกคนบ่จกมามีใส่แบบนี้วันนี้เขาสิมากิน
เป็นคือแบบเยลลี่
เยลลี่แมันบ่นุ่มๆเนาะ
เนาะ
หรือว่าเยลลี่เฮ็ดจากสังคูบ่วะ
มามาบอกของอันนี้ เยลลี่สาคู
นี่
มาของเนี้ย
อ่ะ อืม
เออมองเนี่ย
อืม
มาของเนี้ย ยั่วยั่วอยู่
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
น้องพูดภาษา Channel
ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติ๊งติ๊ง
พูน
เนาะอ่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดขนมอย่างประตูน
ขนมสังคูยัดไส้
สังคูยาใส่
อ๋อเนาะก็เป็นสังคูยะไส้เนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นอาหารขนมหวานดั้งเดิมเนาะขนมหวานหรือขนมคาวประตูนมันคือแบบเป็นไส้เค็มสินะ
มันเสริมเขียบหมู
ขนมไส้เค็ม
อ่าเนาะหลายๆคนอาจจะเคยเฮ็ดหรือว่าเคยกินแล้วโดยอ่ะ
สังคูยัดไส้
ใส่หมูเข้า
เดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อนว่ามันมีอย่างแน่เนาะมาเร็วๆเนาะก่อนจะเป็นสังคูยะไส้ได้เราก็ต้องได้เกี่ยมไส้ก่อนเนาะประตูนเนาะนี่อันนี้ก็คือ
แม่นแล้ว
ยังไส้หมู
ไส้เค็มเนาะในนี้ก็จะมีถั่วดิน มีเห็ดหูหนู
หมู
มีซี้นบดแล้วก็มี
เขียบหมู
อ่ามีขี้หมูนะว่ะ
แม่นแล้ว
หน่อย
ก็ถือว่าปรุงมาสำเร็จเรียบร้อยแซ่บนัวแล้วเนาะประตูเนาะ
ถั่วดินแม่นแล้ว
อ่ะมีอย่างแหน่เว้าให้ได้ดูเจ้าของผลงาน
อ่ามันมีอันเห็ดหูหนูเนาะเห็ดหูหนูซอยมุนๆแล้วเราก็มาคั่วใส่ซี้นหมู
อือฮึ
ใส่หอม
อ่าฮะ
ใส่ถั่วดิน
อ่าฮะ
แล้วก็มีเขียบหมูพร้อม
อืมใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาลบ่
ปนกันเกลือแป้งนัวน้ำตาล
เฟิร์นยายายา เฟิร์น
ปรุงแซ่บๆแล้วจึงค่อยมาห่อบัดนั้น
เอาเค็มรสจัด
โอ้เฟิร์นเฟิร์นทำเลยทำเลย
เนาะอันนี้เราก็จะมาเฮ็ดหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่าเราสิเฮ็ดขายเนาะประตูเนาะ
อันนับ
แม่นแล้ว
อือน้อง
ผู้ใดอยากซื้อก็มา ซี เอฟ ได้เนาะฝากเงินมาเนาะเดี๋ยวน้องกินแทน
ถุงละห้าพัน
ถุงห้าพันบ่
ร้อยร้อยห้าพันสองทองสิบพัน
โดยแล้วก็จะมีอันนี้สาคูเอาไปแช่น้ำแล้วก็เฮ็ดจั่งใดไว้จึงแห้ง
แม่นแล้ว เออ
ปะไป
ปั้นให้มันสะเด็ด
อืม
สะเด็ดน้ำแล้วก็มาใส่เครื่องปรุง
ใส่หยังแหน
ใส่น้ำตาลแป้งนัวเกลือ
่
เพื่อให้มันมีรสชาติ
ขาดบ่ได้ก็คือ
เออแม่นแล้ว
อายิโนะโมะโตะ
แม่น
ยังไม่มีกระตอน
อายิโนะโมะโตะนะคะทุกคนนะ
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
ตาลนะแม่นบ่
อะไรเดียว
วิธีเฮ็ดก็บ่ยากเนาะมันยากนะแบบเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของน้อยๆจังซี้นะซอยๆสับๆนี่เฮาก็สิบวงต่อบวงทุกคน ใส่บวงหนึ่งสังคูบวงหนึ่ง
มีผักนำเด้อ
อ่าผักผักแม่นแล้วเนาะ
เจ็ดสิบแปดกับบัว
แล้วก็พับเข้าสิ
สาวสิบเอ็ดสิบสองโอ้ยน้ำเผ็ดใจผ่าน
สังคูใส่หมู
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อ่า
นี่
อันนี้น้องก็บ่ค่อยได้
นี่
สี่สิบสี่สิบเอ็ด
เฮ็ดเนาะ
นี่แป้งแป้งแล้ว
ป้าเพิ่นก็มาพาเฮ็ดเนาะ
บ่แล้ว
แป้งแล้วโพด
แป้งแหลวโพดอยู่บ่ผู้ใดใส่น้ำหลาย
ค่อย ๆ บีบ
แต่โดนโพดสนอกเฮ็ดได้อยู่
แช่น้ำหมูแหละชั่วโมงหนึ่ง
เสียงหัวใหญ่
<laughs>
จั่งซี้ซะ
แต่
โอ้โห
ดูของหนู แล้วดูของเขา
แตกต่างกันหลาย
เราบอกตายแล้วขาดทุนแล้วใส่ใส่ลายของกูบัดนี้แล้ว <laughs> อ่ะตัวก้อนก้อนนี้ซื้อเองซื้อเองแล้วก็นี่เนาะ
อืม
เนาะแล้วก็เราก็ต้องเตรียมน้ำมันน้ำใดเพราะว่าคันหากว่าเขาบ่ใส่น้ำมันแล้วมันจะติดกัน
แล้วมันจะติด
แม่นบ่โอ้ยคือฮู้
เออมันเป็นแล้ว
เห็นไหมตู้เห็นลาย
ฮะเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นบ่นี่ปะตุน
พอ
บ่เห็นบ่
มีแต่เว้าเป็น
ยังเทื่อเนาะ
เห็ดบ่เป็น
ยังบ่ให้ลงมือเทื่อป้าเพิ่นว่า
เฮ็ดบ่เป็น เออ
นี่ แป้งข้าวเจ้า
เดี๋ยวสิมาให้ทุกคนเบิ่งระดับ professional professional เพิ่นพันกัน
จริงเลยวะ ลองเห็ดว่ะ แบบนี้ นี่เห็ดอย่างนี้ อันนี้อันนี้ลองเห็ดว่ะ
น้องเป็น
เฮ็ดเป็นก้อนแล้วก็มาบี้ก่อนแม่นบ่
แม่นแล้ว
แล้วก็ตักใส่ใส่
นี่ก็ใส่น้อยเดียว ใส่หลายเพราะใส่น้อยเดียว
อืม
นี่เราต้องใส่น้อยเดียวแต่ถ้าใส่หลายแล้วมันสีอันนี้กว่านี้
มันแตก
คนถ้าเบิ่งเด้อจะเป็นก้อนมนๆคือหน่วยบั่นบักบานเลย โอ้ต้องต้องตบค่อยๆเนาะป้าตุนเนาะ
แม่นแล้ว
เมื่อคืนน่ะ
อ่ะเอ้ยน้องให้หยัง
ตบปุ้งปุ้ง
<laughs> นี่ ดูค่ะทุกคน ดูค่ะ <laughs> ก็ได้อยู่มือใหม่เนาะป้าตุนเนาะ
แม่นแล้ว
ให้อภัยได้บ่
ได้
เฮียนเฮ็ดใหม่
ได้อยู่
ตัวเราบอกว่าเห็ดเห็ดไหมแป้งสาคูยัดไส้ก็เป็นแบบ
เออเฮียนเฮ็ดใหม่
นี่
นี้นี่
เป็นแนวใดเป็นแนวใด
เป็นแบบนี้
อ่า โดยจับมาไหลไปตู้ให้เด้
บาย
ตู้ให้บ่
บาย
ตู้ให้เก่งบ่ <laughs> อ่ะเนาะเดี๋ยวน้องสิมาเฮ็ด ต่อก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอ่าเนาะเดี๋ยวน้องสิมาเฮ็ดต่อก่อนเนาะเพราะว่า
ไอ้ จะสู้ไอ้น้อง
เดี๋ยวสิบ่ทัน แรงเนาะเดี๋ยวสิบ่ทันได้ขายนะ อ่ะฝากเจ๊แขกจับกล้องให้หน่อยนะ
ข้างหม้อ
มันจะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยวๆอะไอ้น้องบวง
ข้างหม้อนึ่ง
ขอบใจเด้อโดย
มันจะ เอาใส่เดียว
หมอหมอซึ่งยังไม่หนึ่งเพียง
หม้อซึ่งยังไม่ได้ดังไฟ
น้องให้เป็นวะ
ดังไฟร้อนๆแล้วก็
นี่เฟืองจะเฮ็ด
ลง
อ๋อไฟร้อนๆต้องต้องเฮ็ดไฟแห้งว่ะ
บ่
ไฟบ่แห้ง
ต้องเฮ็ดเออไฟแห้งฟดๆแล้วจึงค่อยลง
เออจากนั้นหนึ่งแล้วจึงต่อเออไฟร้อน
ตัวน่ะมันยังของก็คือตุ๊ป่านเลย
เนาะบ่ยอมขอกล้องคือตุ๊ป่านเนาะ
อืมตุ๊ป่านจนให้
ทุกป่านว่าให้ลูกย่านได้เข้ากล้อง
มีพามีเฮ็ดหูหนู
ขาเสียเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเลยเด้อ
น้ำสู้สู้ไม่ตู้สู้สู้
เสียก็หลาย
เพิ่นเฮ็ดเป็นเอาแท้ว่าเนาะ
เห็นบ่
เออน้องจับ
บอกหมู่อีกเฮ้ยเฮ้ย
ก็คือร้านบอปะตุน
ดูแล้ว
ก็คือแล้วทุกคน
คือขนมมัดเลย
อ่านี่เริ่มเสื่องใส่ได้แล้วเนาะ
คือขนม แล้ว
เรื่องเซิงใส่หรือใส่ใส่หน่อยเนาะ
โอ้แม่น้องใส่สิแต่น้องนั่น
อ้าว
อันอันนั้น
นี่แป้งแป้งสาคูเนาะ
อันนี้มัน
ไอ้อยาก
ผู้เฮ็ดซอย
อันนี้ เดี๋ยวนี้แป้งสาคู
ปานปานเข้าเลยเนาะอันนี้เนาะ
แม่นแล้ว
โดย
แป้งสาคูมันจะ
เนาะ
ไอ้
อาจ
แป้ง
แล้วขอจับอีก
เหนียวนิดนิด
สังคู
ตัวช่วยหรือตัวป่วน
นี่ ตัวกวน
น่าจะเป็นตัวป่วน
ช่วยให้เนาะ แป้งข้าวจ้าเอ้ยแป้งสาคู
ตัวนี้ตัว
โดย
แป้งสาคูมันจะอาจเหนียวเนาะ
นี้ ตัวนี้บ่ค่อยงามเลยกับตัวนั้น
โดย
เบิ้งอันนี้ใส่ทะละเลย ส่วนผสมมีผัก
ถ้าลูกมันเป็นทาระ
และหมู เห็ดหูหนูเทียบหมู
โอ้โอ
และเอามาซับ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 
เหมือนเข้าเลยเนาะ
เอาไปขายตอนนี้มีตู้ให้อย่างแน่
อืม
อ่ะทุกคนตอนนี้นอกกันแล้วไปแล้วถาดหนึ่งเนาะแต่ว่าเขายังมีอีกถาดหนึ่งใดเนาะเดี๋ยวเขาก็สิเอาไปเก็บหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าหม้อหนึ่งเขานี่มันกดแล้วหรือยังไป เนาะอันนี้เนาะ
อืม
อืม
บ่ต้องไปทุกคนนั่ง
เฮ้ประตูน
นึ่งข้าวกำ
อ๋อ อันนี้นี่แมนเสียดขนมอย่างอีกอันนี้
สังขยาข้าวกำ
สังขยา
อ้าโถจ่อยจะก็เห็ดใหญ่ <laughs> ลูกบักเยอะบักเยอะ
ว้าวเห็น
เออเข้านี่มัน
คืออยู่นี่เขาก็สิใช้ฟืนเนาะเพราะว่าฟืนเขามันถูกกว่าเตาแก๊สเนาะแล้วก็ถูกกว่าถ่านเนาะก็เลยต้องใช้ฟืนนะทุกคนเลยเพื่อประหยัดต้นทุนนำนะ
เห็น เออ
สังเกตได้จากหมอป้าพุ่นเนาะเอาไปต้วยหน้าผู้ใดนี่บอกเลยขาวอันจ้องนำประตูเนาะ
แล้ว
มามามาเบิ่งดู อ่าหมอยังบ่ฟดเนาะทุกคนเนาะไปไปนั่งค่ะเดี๋ยวต้องไปหมอฟดเจอกันใหม่
หม้อฟดแล้ว
โอ้ออกอายทวนทวน เขาหนึ่งไว้จักนาทีนี่ประตุน
สิบห้านาที
สิบห้านาทีทุกคน
หม้อฟดฟด
อืม
อ้าววันนี้ถึงเวลาแล้ววันนี้สังโคเขาสุกแล้ววันนี้นะ
ไหนเบิ่งดู
สุกแล้วนี่ เนื้อมันก็ใส่
อืม ต้องเอาออกมาเบิ่งนอกเนาะเพราะว่าเห็นสิเห็นแต่ควัน
สังโคซะ แมน
นี่ สุกแล้วทุกค
สุกแล้ว
น มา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 
อ้าว
เนาะสังคูหลังจากที่ว่าเอามาแล้วเนาะเราก็สิมาผึ่งลมไว้ให้มันเย็นเนาะเพราะว่ามันต้องมันต้องให้มันเย็นก่อนมันจึงสิแกะง่ายนะทุกคนสังเกตได้จากหลังคาน่ะเปิดพัดลมซะเลยได้ <laughs> จักหน่อยเนาะเดี๋ยวเราสิมาซิมกันเดี๋ยวถ้าให้มันเย็นๆก่อน
สบายดีวันนี้อยู่กับช่อง
สวัสดี วันนี้อยู่กับช่อง
น้องพุทธชาชาแน
น้องเมษา Channel วันนี้เราจะมากินออกมา
ล สั่งครูยศใส่
อ่าดำเนินรายการก่อนแล้วทุกคนจ๋า
อย่าลืมกดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติ๊งติ๊งให้เราด้วยนะ
กด subscribe
เนาะโดยเนาะอันนี้ก็คือสังคูที่ว่าเขาเฮ็ดไปเมื่อกี้นี้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ได้น้องๆมากินซอยน้ำแล้วก็น้องนัดเพิ่นแม่ตู้น้องนัดเนาะเพิ่นเป็นสปอนเซอร์เป๊ปซี่ตุกหนึ่งเนาะตอนนี้กำลังเฮ็ดหน้าที่เป็นเคาน์เตอร์
สักครู่ ไว้กิน นะคะจะกิน เอ เอส เอ็ม อาร์
อ่าเนาะ
คืออันคืออย่าง เอ เอ็ม เอ็ม
เอา
อ๋อ
อ๋อเอิ้นพี่ๆทางบ้านมากินน้ำได้ไหม
มากินเด้อมากินเด้อ
มากินเด้อมากินน้ำกัน
มากินเด้อพี่น้องป้องปาน
อ่ามือบนเกาตีนแล้วบ่
ว้า ยฟ้อง
อ่า
อ๋อฟวงแหละ
พยังบ่ได้ล้างพยังบ่ได้ล้างมือไปล้างมือก่อน
มากินลูก
ล้างแล้ว
ล้างแล้วไป
อีหลีบ่
เออ
อ่า
ล้างดิแต่
มาสนะทุกคนมากินน้ำกันเนาะเพิ่นก็สิมีผักกับน้ำใด
เอ้ยอยากกินด้วยเนี่ย
อ่าจอกอันนี้มันจอกไข่เนาะจอกคอย
เดี๋ยวนะเจ้าไผเจ้าไผ
เฮ้ยฝนตกว่ะเปียกโอ้
อ่าพันเลยเด้อเนาะ
อันนี้กินแล้ว
กินอะไรแบบ เอเอส เอ็ม อาร์ กินอะไรกินอะไรกินที่กล้องมึงได้ไหม
ว้า
จอกควายฝ้ายอะ
พริกผัก เยอะ
คันสิให้แซ่บเขาต้องกินกับบักเผ็ดนำเด้อคืออันนี้จะบ่มีแจ่วเนาะคือ
อร่อย
ตะกี้กินคือว่ามีน้ำจิ้มว่ะแต่ว่าอันนี้แม่นรสชาติเข้มข้นแล้วเขาต้องใส่น้ำจิ้มแซ่บ
อ้าย
น้ำเบอร์
น้องอ่ะ
Thank you ค่ะ
นี่
มาตำตำ
โอ้
จอกไงกับหมูเนี่ยกินนะ
อืม
อร่อย
จอกเม็ดตู้เม็ดตู้กับกินน่ะเม็ดตู้น่ะ
แซ่บ
อืม
กินเลยค่ะ
อีจอกในตู้อยู่พี่
แซ่บบ่
เอาเม็ดตู้คนยินเร็ว
อร่อยอร่อยนุ่ม
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม ช่วงนี้กับโควิดเนาะทุกคนเนาะ
แบบ
อืมอาหาร
โรงเรียนเข้าบ่
บอ
เรียนหนังสือแนวใด
เรียนออนไลน์
เขาอะไร
เรียนได้อยู่บ่เรียนออนไลน์
ได้
มีห้องเพลงจากห้อง
แน่แน่แอะแอะแอะกี่ตัวมื้อเช้า
พา พาขึ้นห้องเพลงกัน
บ่มื้อเช้านี้เล่น TikTok เซ้ยกล้องหนึ่งเรียนกล้องหนึ่ง TikTok แต่ว่าอีกจักหน่อยเนาะ เพิ่นก็สิ
ที่เฮียหนังสือละเด้อ
อ่าเพิ่นก็สิเปิดโรงเรียนแล้วเนาะแต่ว่าคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปีหน้าแต่ว่าแจ้งการเพิ่นออกแล้วมื้อวานมื้อก่อนเนาะไอ้แพงเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งทุกคนช่วงนี้โควิดก็ระบาดอยู่ผู้ใหญ่เขาก็บ่ค่อยอยากให้ลูกเขาไปร่ำไปเรียนอยู่หยังนะ
ค่ะอืม
เพราะมันคนหลาย
นะ
น่ะเพิ่นน่ะ เบิ่งจากหุ่นเนาะเพิ่นมักเบิ่งคลิปนั่นนั่นแหละ <laughs> อืม
อันนี้บางจิบเกาหลีกินก็เจ้ากิน
อืม
กินกัน
อืม อืม
อืมยืด
เยอะแบบชุดเยอะเลยค่ะทุกคน แอลขอพูดไทยมาก
ตอนเขายังไม่ได้หนึ่งมันจะเป็นโอ้โหขาว
ค่ะโป่งเลย
ขาวเบิดเลยบัดต้มออกมา
แล้วคือรู้สึกน้ำจ่าเลยนะ แค่ห้องหนูเก็บหมูมีหมู บดอ่ะ
ดอกเพชรภารกิจนี่ค่ะ
แบบสิงคโปร์เขาเนี่ยนุ่มใสดีดีทุกคนบ่ จกมามีใส่แบบนี้วันนี้เขาสิมากิน
เป็นคือแบบเยลลี่
เยลลี่มันบ่นุ่มๆเนาะ
เนาะ
หรือว่าเยลลี่เฮ็ดจากสังคูบ่วะ
มามาบอกของอันนี้
เยลลี่สาคู
นี่อ่ะ
มาของเนี้ย
อืม
เออมองเนี่ย
อืม
มาของเนี้ย
กินด้วยด้วยเลย
เอาเนี่ยเอา
อือหือมาก เอาเห็นไหมคะ
อันนี้มีโปรตีนผสมเด้อ ขอละห้าพัน มีน้องจ่ายให้
โดย
ถ้าทุกคนอยากให้ไอ้นักกินพิซซ่ากดไลค์
โดย
ให้น้องสุดเล็กก่อน
ว้าว
โอ้โหกินแบบยูทูบเบอร์เหรอ
อือหือ
อาจารย์ไม่ชอบกินแบบนี้ แต่ว่าต้องกินให้ทุกคนอยู่นะ
อืม
แต่ว่าไม่มีแตงกวากลับด้วย
อืม
แตงกวาคือ
พูดไทยจ๋าเลยนะ
นี่นั่งดีๆแม่กินแล้ว
ช่างแบบนี้ครับต้องเอาผิดออก
อืมอร่อย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวต้องขอตัวกินก่อนแล้วเด้อเพราะว่า อ่า มือกล้องเขาก็เริ่มหิวแล้วนะคนเนาะ <laughs> ถ้าหากทุกคนมักเนาะหรือว่าเอ็นดูเด็กน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เห็นแล้วน้ำลายหายน้ำน้ำลายไหล
Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยเด้อตอนนี้พวกเราทั้งสี่สาวต้องขอตัวไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย
อ๋อ นี่อ๋อ